ทั้งกรุงเทพมีอยู่สามที่ก็คือมีที่นี่มีเอกมัย
แล้วก็มีที่บรม
อ๋อบรมราชชนนีใช่ไหมสามที่
ใช่ครับอันนั้นเป็นสายใต้เอกมัยเป็นสายตะวันออก
เป็นสายใต้ ดีครับ
มามาพี่เนิร์ดพี่เนิร์ดเออพี่เนิร์ดเออ
อ่าวันนี้มาช่วยกันอ่ะบางซื่อไม่อยู่ตอนนี้ งานเข้างานเข้าอยู่ สกเขาก็ดูอยู่ใช่ไหม อืม
วันนี้เป็นชั้นสายเหนือเนาะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปชั้นสายอีสานกัน
อ๋อเออ
หาพี่น้องฝั่งอีสานด้วย
อันไหนเห็นบอกว่าทั้งห้อง ให้นม
ครับผม
ให้นมแม่ก็
อ่าใช่นี่ครับด้านหลังนี่เลยอันนี้คือเขียวเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยห้องนมแม่แล้วก็ห้องปฐมพยาบาล
คุณผลักดัน อ๋อ ห้องนมแม่ อ๋อดี
เปิดให้ทั้งคู่เรียบร้อย
อ๋อดีดี แต่รายรายได้มันรายได้มันหายไปเยอะตั้งแต่โควิดนะ
ใช่ แต่ช่วงนี้เริ่มเริ่ม comeback มาแล้ว
เริ่ม comeback
อาจจะขาดทุนนิดๆหน่อย
แต่จริงๆพี่ว่าไอ้เรื่องเรื่องไอ้ infrastructure ของ ของบ้านเราเนี่ยมันเน้นซ่อมกับเน้นบริหารยังดีกว่าเน้นสร้างเยอะๆนะ
ๆใช่
บางทีแบบไปสร้างสนามบินนู้นสนามบินนี้แล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้
เน้นสร้างแต่ขาดเรื่อง maintenance ขาดเรื่องการซ่อมแซม
เอ่อแบบเบตงเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบนี้มันเป็นการขนส่งสาธารณะที่ประชาชนเข้าถึงได้จริงอ่ะ
โอ้พี่ดิมครับถ้าเกิดไปดูอย่างพวกขนส่งของต่างจังหวัดเราจะรู้เลยสถานีของเราก็ลงใต้มาเนี่ย
เออ เออ
นครศรีคือไม่ไหวแล้ว
เออ
เพราะว่าโยนให้เทศบาลไปดูแลซึ่งเทศบาลไม่มีงบประมาณมากพอในการดูแล
เออเออ
คือเน้นสร้างแต่อาจจะไม่ได้เน้นบำรุงรักษา
ปีปีที่แล้วจังหวัดที่ประสบอุบัติเหตุมากที่สุดช่วงสงกรานต์คือนครศรีธรรมราช
ใช่
ฝากมหาดไทยดูเป็นพิเศษ
ปีนี้ set zero ไหมครับหรือว่ายังไงต้องควบคุม
ก็หวังว่าจะถอดบทเรียนบ้าง เพราะว่าบาดเจ็บ สองพัน ตาย สองร้อย ทั้งประเทศตลอด
ครับ
ช่วงปีใหม่ อันดับหนึ่งก็คือที่มีเหตุการณ์มากที่สุดเชียงรายเสียชีวิตมากที่สุดอยู่ที่กรุงเทพบาดเจ็บมากที่สุดอยู่นครศรีธรรมราชถ้าเกิดมหาดไทยถอดบทเรียนมาก่อนบ้างเนี่ยมันก็น่าจะแก้ไขปัญหาได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็ ก็อะไรนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วย
วันนี้จะยังไม่พีคเท่ากับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คือพีคจริงๆพรุ่งนี้น่าจะทะลุแสน
อ่า อืมอืม อืมอืม
นะครับแต่วันนี้อาจจะรวมๆแสน
แล้วอันไหนที่ที่ชาร์จทำไม่ดีนะที่ผมเห็นคุณมา
ด้านหน้าตรงไปหน่อยครับ ใช่
อ๋อ
ตรงไปหน่อยจะเป็นห้องน้ำแล้วเป็นห้องเป็นเป็นอาหาร
เดี๋ยวตามแบงก์ก่อนแบงค์แบงค์จะให้ไปทางไหนตามแบงค์
แต่เดี๋ยวตรงไปก่อน
เอาตรงไปก่อนเหรอ
ตรงไปสักนิดนึงนะครับ
แล้วเดี๋ยวช่างภาพจะไหวหรือเปล่า
ดูตรงศูนย์อาหารต่างๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นบันไดกันเนาะ
นักข่าวจะไหวหรือเปล่าอ๋อเดี๋ยวจะขึ้นบันไดนะ
ครับออกกำลังกายนิดนึง
อ๋อ
ตอนลิฟต์ลิฟต์ไม่ไหว
อ่าโอเค
มาด่วน
คือและบล็อกบล็อกขอสอนที่ไม่มีไม่ได้มาขอกรรมาธิไอ้ที่นี่ไม่ได้มาขอหมอชิดไม่ได้ขอกำลังงบประมาณ
ไม่ได้มาของบประมาณ ไม่ได้ของงบประมาณ
มันขาดทุนอยู่พันกว่าล้าน
ใช่
แต่เมื่อวานนี้ทางอ่ารักษาการอ่าบขสเนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้เขามีรายได้เดือนละสามล้านจากนี้เรื่องเข้า แล้วก็ค่าป้ายแล้วนายกเขาก็ให้นโยบายว่า อยากให้มีการ เพิ่มป้ายหรือว่าเพิ่มป้ายโฆษณาหารายได้จากเรื่องป้ายโฆษณา
ก็ไม่ได้เป็นปัญหาครับแต่ว่าธุรกิจหลัก
เดี๋ยวคะขอ
ธุรกิจหลักหรือบริการหลักอยู่ที่ขนส่งไม่ใช่อยู่ที่โฆษณา เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเอาธุรกิจหลักคือเรื่องการขนส่งให้ให้เหมาะสมให้ดีซะก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูตัวเลขของเอาแค่บขสอย่างเดียวย้อนหลังไปห้าปีเนี่ยมีผู้ใช้โดยสารประมาณหกล้านคนนะครับปีล่าสุดหกหกตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสองล้านหกหายไปหายไปประมาณสามเท่าเพราะฉะนั้นถ้าเรามาบริหารจัดการให้ธุรกิจหลักของที่นี่ก็คือการขนส่งมวลชนเนี่ยมันมันได้รูปก่อนเนี่ยส่วนเรื่องของรายได้จากการโฆษณาก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นธุรกิจหลักของที่นี่เท่านั้น
ใช่
มันเป็น core business business มัน core business มันอยู่ที่
คือการให้บริการ
มันเป็นเพราะว่า
การบริการมากกว่า
สาธารณะ
เขาไปใช้อ่า
เดี๋ยวต้องเดินหน่อยครับเพราะว่าต้องเดินนิดนึง
อาจจะรู้ว่าค่าเครื่องบินกับค่าตั๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขวางนะครับ
รถทัวร์มันราคาใกล้เคียงกันหรือเปล่าที่ผ่านมา
มันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจำนวนเนาะถ้าเกิดคนมันหายไปเยอะจากหกล้านเลยอยู่สองล้านหกเนี่ยการที่จะทำให้มันคุ้มทุนในการเดินรถแต่ละสายเนี่ยมันก็ตั๋วมันก็ต้องมีราคาหน่อยแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย มันเป็นขนส่งมวลชนที่ประชาชนเข้าถึงได้มากที่สุด แล้วจริงๆก็ควรที่จะทำให้มันสะดวกที่สุดปัญหาของมันก็คือว่าพอมาอยู่ที่นี่ก็ดีไปเอกมัยก็ดีไปบรมราชชนนีก็ดีเนี่ยพอมันไปถึงที่สกลนครปุ๊บไอไอการขนส่งย่อยในจังหวัดมันไม่มี มันก็ลำบากเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องต้องบริหารให้ดีในเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างของประเทศเนี่ยมันไม่ได้เน้นสร้างอย่างเดียวเนาะมันต้องเน้นซ่อมด้วยแล้วเน้นบริหารด้วยอะไรเงี้ย
ไปต่อ อย่างอันนี้ที่บอกว่าชาร์จมือทงมือถือกันแต่สุดท้ายไม่มีไม่มีที่ร้อยประชาชน
เออ เออ
เขามานั่งเฝ้ามือถือตัวเอง
มันก็ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหม
ได้ซ้ายมือก็ห้องน้ำสิบบาทที่เพิ่งให้เอกชนมาปล่อยมาปล่อยเช่าแล้วโอเปอเรทเอา
อ่า อันนี้คือห้องน้ำอ๋อเป็นอย่างนี้
ก็จะมีห้องน้ำฟรีจุดหนึ่งแล้วก็มีห้องน้ำสิบบาทอีกจุดหนึ่งครับแล้วตรงไปก็จะเป็นเรื่องของที่อาหาร
อ๋อ อ๋อครับครับ อ๋อ
ห้องอาหารต่างๆได้เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นอีสานต่อก็ได้นะ
โอเคคือ ตอนนี้ตอนนี้กังวลว่าจะเดือดร้อนประชาชนไงถ้าเกิดเราหยุดใช่ป่ะเอางี้เดี๋ยวคุณวางแผนว่าจะทำยังไงให้มันมาทำงานแต่ว่าไม่ได้ให้เขาคนเขารบกวนคนอื่นเขามากอะต้องทำยังไง
ได้ ได้เดี๋ยวไปชั้น ได้ งั้นเดี๋ยวเรารีบโฟล์ขึ้นชั้นชั้นอีสานเลยครับขึ้นบันไดได้
อ๋อโอเคอย่างนั้นได้ไหมครับพี่อย่างนั้นนะครับเอางั้นนะครับโอเค
เดี๋ยวเราออกไปชั้นอีสานต่อ
สวัสดีครับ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 
ไปส่องมาเรียบร้อยแล้วครับ ไปส่องมาแล้ว ดีขึ้นครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
ใจเย็นใจเย็น
พอดูแล้ว
เรียบร้อย อ๋อพี่ทีม
เดี๋ยวตรงตรงมาเลยครับแล้วเดี๋ยวขวามือ
คือยังไงจะให้จะให้ให้สื่อให้สื่อม้วนก่อนใช่ไหมอ่าตามนั้นนะ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมรอให้สื่อม้วนก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับ
ขยับนิดนึงค่ะ
สื่อ
ขยับนิด
สื่อ
นึงค่ะ
ไปก่อนไม่งั้นเขาเดินไปไม่ได้
คือไปตรงมุมบันไดเลยก็ได้ครับ
โอเคซื้อรอที่บันได
หรือหรือให้เดินหน้าล่วงหน้าไปก่อนก็ได้ครับเพื่อที่จะไม่ให้ขบวนมันรบกวนประชาชนเขาเดิน
ไปค่ะไปค่ะไปนิดนึงค่ะขอทางนิดนึงค่ะ ขอทางค่ะ
เขาบอกว่าตั้งใจมาดูปัญหา
แต่ยังไม่ไปกันนะครับ
ไปทุกคนถอยถอยอันนี้อันนี้หน่อยขอความร่วมมือนิดนึงขอความร่วมมือ
อ่ะถอยพิมพ์ออกข้างออกข้างไปเลยพิมพ์
ก็หนูจะเดินไม่ได้ก็เดินไม่ได้
ไม่ใช่พิมพ์ต้องออกข้างไปเลยเอาออกไปก่อนเลย
ถ่ายนะครับ
เอาโอเค
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกลับบ้านปลอดภัยครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ
ครับเดี๋ยวเลี้ยวขวา
ไม่มี มีใครไลฟ์อยู่บ้างต้อง ต้องขออภัยประชาชนด้วยนะครับตั้งใจจะ มาดูปัญหาไม่ได้ตั้งใจจะมาสร้างปัญหา
ตั้งใจมาอย่าง
ด้วยถ้าเกิดใครเดิน
ขึ้นขวาครับขึ้นบันไดเลยครับ ไปชั้นสามกันครับ
ต้องรอให้นักข่าวไปก่อนไหมหรือว่าไง
ไปไปไปสื่อไปก่อนสื่อไปก่อนครับพี่น้องครับ
สวัสดีทุกคนนะครับกลับบ้านปลอดภัยนะ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่นะครับขอโทษด้วยนะครับลำบาก ฮัลโหลให้พี่เขาเดินหน่อยเร็ว พี่ขวายพี่เขาเดินหน่อยเร็วสวัสดีครับขอโทษนะครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ อันนี้คืออะไร
การบริหาร กลาง
พออยู่ตรงกลางก็มาชั้นสองและชั้นสาม
ชั้นหนึ่งชั้นสาม
ขณะนี้นะคะ ขึ้นมาถึง ตัวชั้นสาม ซึ่งเป็นที่ขายตั๋วของเขตอีสานค่ะ
มันต้องมันต้องเป็น hub and spoke อ่ะ
ครับ นี่พี่น้องอีสานเยอะเลย นะ ครับ ครับได้ครับ โอ้โห
พี่พิมจะไปชันชลา
เชิญพี่บอลเชิญเชิญ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ราชพา คนเยอะจริง
ท่านผู้โดยสารนะครับ ท่านผู้โดยสารนะครับที่จะทดลองที่ได้เดินทางไปเส้นทางภาคเหนือนะครับ จุดจำหน่ายตั๋วแลกตั๋วนะครับอยู่ด้านหน้าอาคารชั้นที่หนึ่งนะครับ
สามร้อยสี่ร้อย
ระวังชนนะ
ห้าร้อยหกร้อย
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ
สวัสดีนะพี่นะ
เส้นทางภาคเหนือทุกเส้นทางครับจุดจำหน่ายตั๋วอยู่ด้านหน้าอาคารชั้นที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวของคุณ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้ากลับกลับบ้านใช่ไหม
ที่จะทดลองที่ได้เดินทางไป
กลับบ้านแล้วเนาะ เมืองกาญเหรออ่า
ด้านหลังด้วยครับข้างในด้วยครับข้างในด้วยจุดจุดตรวจ
สวัสดีจ้า
ที่นั่งได้นะครับบริเวณชั้นที่สามนะครับ
อันนี้เป็นพวกอะไร
food court
ฟู้ดคอร์ท
นะครับแล้วก็มีร้านต่างๆกินติดนิดๆหน่อยๆครับ ราคาโอเคอยู่นะสี่สิบห้าสิบบาทยังพอพอได้
ยังพอได้อยู่นะ
พอได้
บางทีมันก็ต้องต้องตุนเพราะว่าบางทีเดินทางไกลเขาอยู่ครั้งเดียวว่าถ้าไม่จะไม่ผิด
ใช่
ถ้าไม่ได้เตรียมของไปมันก็ไม่มีอะไรกิน
ใช่ใช่เปิดทุกวันทุกวัน
แต่แต่บางทีเขาก็มีมีเอาใส่ให้ไปนะให้เอาไปกินต่อ
แต่วันนี้จะข้ามไปที่ชานชาลากันแล้ว
อ๋อโอเค
นะครับ
นี่เป็นต่อไปเป็นชานชาลา
ใช่ครับชานชาลาสี่
สวัสดีพี่
ชานชาลาสี่จะเป็นชานชาลาหลัก เพราะถ้าเกิดคนเข้าจากถ้าเกิดคนเข้าเนี่ยก็จะเข้านี้เลยนี่คือขาเข้ากรุงเทพแล้วก็ขาออก
มีมันมีทั้งหมดกี่ terminal
ตอนนี้เหลือแค่สองเหลืออีกอัน
อ๋อแล้วแล้วไอ้ช่องคลาสสี่อ่ะ
โอ้เยอะ แต่ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่ยังไม่ได้ใช้เต็ม
ไม่ได้ใช้เต็ม
ไม่ได้ใช้เต็ม ไปมูฟเลยครับ
ค่าโฆษณามันก็พอมีอยู่แล้วของไทย Victory
หลายอัน ก็แล้วแต่เขา
ก่อนพิเศษ กับ บี ที เอส อีกยี่ห้อหนึ่งป่ะ อีกยี่ห้อหนึ่ง
สสแบงค์คะเมื่อวานนี้นายกมาดูนายกให้คะแนนแปดอ่ะเราที่ดูก่อนเนี่ยเพราะว่าเราคนมาดูตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็เขาปรับปรุงแล้วให้คะแนนเท่าไหร่
ครับ เอ่อผมให้เจ็ดแล้วกันครับ
เอาทำไมให้น้อยกว่านายก
นายกอาจจะไม่เห็น before กับ after นะครับแต่ผมมองผมมองงี้ครับว่ามันมีหลายจุดที่ยังพัฒนาได้ต่อ นะครับอย่างเช่นดังตอนแรกเนาะเดี๋ยวเราก็เห็นเลยบันไดเลื่อนก็มีการเอาออกไปแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรไม่ได้มีการมาทดแทนอันใหม่นะครับส่วนในชานชาลาถ้าเกิดจะเห็นเลยว่าพี่น้องประชาชนก็ยังรอร้อนอยู่เหมือนเดิม รับฝุ่นควันเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือถ้าเป็นไปได้เราอยากให้ติดอ่า แล้วติดแอร์ทั้ง
ทำทำห้องแอร์เขาสักหน่อยก็ได้ครับมันไม่ได้มันไม่ได้แพงมากนะครับใช่ ใช่ครับเพราะตอนนี้ถ้าไปดูเลยตอนนี้คือร้อนมากต่อให้มีพัดลมเนี่ยก็ร้อนจริงๆครับ
ที่บอกว่าที่ชาร์จไฟชาร์จโทรศัพท์ยังไม่มีใช่ไหมคะ
มีที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแต่ก็ไม่มีที่นั่งให้คือผมมองงี้ครับว่ามันไม่ได้เป็นมันเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องของ user friendly เนาะ คุณต้องโฟกัสเรื่องของ user experience ต่างๆเนี่ยว่าประชาชนคนที่เป็นผู้ใช้ผู้ใช้งานตามปกติเนี่ยครับจะรู้สึกยังไงนะครับ ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสามสามตรงนู้นเลยดีกว่าครับ ขอขอขอพี่ทีมเดินครบมาก่อนเนาะ
อันนี้จะจะให้จับตรงนี้เหรอ
สามจริงๆเลยดีกว่า เอาสามนี้ก็ได้ครับได้ครับ เดินไปเดินมาไม่ไม่จบได้ครับ เปิดทางซ้ายขวาด้วยนะครับนิดนึงเนาะ
อ่าสสแบงค์คะในฐานะที่เคยมาดูแล้ววันนี้ถือว่าจะมาดูช่วงปีใหม่เนาะแล้วก็ตอนนี้ถือว่ามาติดตามการปรับปรุงเป็นยังไงบ้างสภาพ
ต้องต้องยอมรับว่าดีขึ้นนะครับ คือมันมีการพัฒนาเกิดขึ้น แต่แน่นอนสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ชอบมากนักก็คือทำไมต้องให้พี่น้องประชาชนออกมาดูคมนาคมแล้วเนี่ย คุณต้องมี agenda ว่าคุณเตรียมจะทำอะไรบ้าง แทนที่จะปล่อยให้เรามาพูดก่อนแล้วถึงเวลาคุณก็มาทำตามนะครับเพราะต้องบอกว่ามีสถาน